ฉันโทรหาคุณเพราะคุณชนะว่าสั่นว่า
สวัสดีครับพี่น้องที่
กูชนะแม่ไม่หยังกูก็วันนี้มันตัวกูนี่
<laughs> อะไรอีกเนาะอาจารย์ใหญ่ผมบ่นอะไรครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขา
ฉันโทรหาคุณ เพราะคุณชนะว่านี่แม่ชนะอีหยัง กูได้เงินอีหยังเฉยเลยนะ
บ่นอะไรเนาะ
มันคือบ่ส่งมาให้กันมันมีเลียก็ได้
ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้
รอกู รอกูตัวเสียเงินสิ
ผมก็เอานกมาครับมาให้พ่อบัตรนะครับผมนะครับเอาบัตรสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหยังหล่อเหมือนเดิมอยู่
เหมือนเดิมคนเดิมอ่ะ
เป็นไงรถอ่ะ
ก็เห็นนั่นแหละสภาพนั่นแหละ
ฮะ สภาพเหมือนเดิมนะครับดูครับ
มีเงินจะไปซื้อเครื่องสายฟืนสายไฟมาใส่เนี่ย
โอ้โห นะครับยังเหมือนเดิมเนาะ เราทำไมเอาเครื่องใส่ได้แล้วอ่ะ
ฮะ เครื่องมันใส่ได้แต่มัน
อ๋อ
เหลือสายไฟสายฟืนสายไฟแหละ
วันนี้ก็
คนไม่มีไฟ
มาทำ ตาม ภารกิจนะครับที่เซียนทางโคราชนะครับได้มอบ นกมาให้ นะครับพ่อบัตร
อ้าว
หนึ่งตัว พ่อบัตรมีกี่ตัวในนี้
อ้าวแล้วมันมีสองตัวล่ะ
ฮะ มีสองตัวเป็นนกสามกุก
โอ้ยนั่นแหละชอบ
ชอบไหมสามกุกอะ
ชอบชอบชอบ
ฮะ
ชอบ
เพราะว่าตัวหนึ่งหนึ่งกุกตัวหนึ่งสองกุก
มันก็สอง
<laughs> มันก็เลยกลายเป็นนกสามกุก
มันก็ไม่กลายเป็นสาม เราใจแล้ว
เอา ให้เลือกเอาหนึ่งตัวเซียนน็อตจากโคราช
โอ้เชนอตที่ส่งมาเนอะ
โคราชอำเภอ
ที่ไม้
พิมาย นะจังหวัดเอธิโอเปีย
101
เดี๋ยว <laughs> ไหนล่ะ มันจะมี ตัวหนึ่ง1 ปีตัวหนึ่ง2 ปีเอา
เอ้ย
ถ่ายขนเรียบร้อยแล้ว
ตีกูดูเลย
เลือกเอา จะมีตัวหนึ่งคูอ่าง อย่ามองความสวยบางทีความสวยอาจจะไม่มีของดี
ไม่ใช่ไม่ดูหรอก
อย่ามองความสวยอย่ามองความสวยครับนก
สวยไม่สวยหรอก เอาตัวมันที่มัน เรียกง่ายๆนี่แหละ
ฮะ แบบไหนเราเลี้ยงง่ายๆฮะ
ตัวนี้ตัวนอกเนี่ย ตัวนอกเนี่ย
อย่ามองความสวย
สวยสวยไม่เอาหรอก
ฮะ
เอาแม่ตัวไม่สวยนี่แหละ
<laughs> เอา เลือกดีๆเลือกดี
ว่ามันเต้นจำจนหูใหญ่หูแต่ว่า
ๆฮะ มันเก่งไงไม่ได้ชนกงไง นี่แหละประตูมันนะก็นั่งไงประตู
นี่
ฮะ
ทำกับมือมันจะไม่รู้เหรอ
ทำกับมือ <laughs> เดี๋ยวจะทำอะไรนี่
จะดู
เอา
มาเจียงกันเลย โอ้โห
เห็นตัวที่เขา อันนั้นไหม ผูกขาไว้สีแดงไหมเขาบอกว่าให้พ่อบัตรมาหนึ่งคู่ตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้หนึ่งตัว
ปอกขา มันก็มีผูกขาเลยตัวนึง
<laughs> มันมีตัวเมียหนึ่งตัวเขาให้มันเข้าคู่แล้วนี่นกอ่ะ
<coughs> เพาะไปเลย
ฮะ
ไม่ต้องออกก็เพาะไปหานี้แหละ
ให้เลือกเอาแล้วจะเอาตัวเมียหรือตัวผู้
เอาทั้งสองตัวเลย
เอาสองตัวยังไงเลือกเอาตัวเดียว
มันตัวเดียวตัวหนึ่งจะไปที่ไหนล่ะ
ฮะ
ตัวหนึ่งจะไปไหน
เอาตัวหนึ่งผมก็จะเลี้ยงไง
ว่าไม่ต้องเลี้ยงมันหรอก
ฮะ
เลี้ยงมันหรอกไว้นี่แหละ
ไม่ใช่ก็ต้องเลือกเอาเขาให้มาคนละเขาก็เสียใจที่เขาให้คนละตัว
โอ้ยเขาไม่เห็นหรอก
ฮะเขาไม่เห็นยังไง <laughs> นะ
เซียนน็อตก็ไม่รู้หรอกให้ใครไม่ใครอ่ะ
เอ้ย
เซียนน็อตเขาเอามาให้นี่แหละ
มันจะมี หนึ่งตัวหนึ่งที่เป็นตัวเมียไข่แล้วด้วย
อะไรจะเพาะ
นี่รหัสอยู่นี่เอ้ยรหัสไม่ได้ยากขนาดนั้นเลย
โอ้ยลืม
นะเห็นไหมแต่ว่าทำเอง
ทำเองแต่ว่าตอนเล่นหลง
<laughs> เอ้ย ต่อนกไว้ไหมช่วงนี้พ่อ
ไปว่าจะออกวันนี้เราจะไปตอนไหนไปทุกวันนั่นแหละไม่ได้ไปหลายวันแล้ว
เหรอ เดี๋ยวเอากรงมาก่อนที่จับมาแล้วไม่มีกรงใส่จะจับไปไหนล่ะทีนี้
มันมี
ไปเอากรงมาก่อนไปเอากรงมาก่อนไป เปิดไว้อย่างนี้แหละ
เปิดมันออกไปเลย
<laughs> ทีนี้เอาผ้าออกแล้วนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่นึกว่า แอบส่องดู เขาอาบน้ำ <laughs> นะครับอันนี้เอาผ้าออกแล้วสดใสขึ้นทีนี้ นะครับยังไงอย่ายิ้มแย้งๆดิพ่อ เอายังไงดี นะ <laughs> หรือเอามันจะมีตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัว ยังไง เอาตัวไหน เอาแล้วทีนี้เอ้ยเอาสรุปแล้วจะตัวเมียให้ผม ฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับในการดูนก นั่นแหละจริงๆอยากได้ตัวไหนพ่อ
ได้ทั้งสองแหละ
ไม่ใช่เอาตัวเดียวเขาให้ตัวเดียว
อยากได้ก็อยากได้ตัวนู้นแหละนะ
ฮะ
อยากก็อยากตัวนั้นแหละแต่ว่าไม่
ใช่เหรอ
ใจมันมาตรงนี้
ใช่เหรอตัวนั้นมันพังนะ แต่ว่าตัวนี้สวยแน่นดีนกอ่ะ
วันนี้ก็สวยแน่นแน่น
เอายังไง ฮะ
นะเอาเปลี่ยนใจแล้วไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมาหรอก
เปลี่ยนไหมเอาให้โอกาส
ไม่เอานี้แหละ ตัวนี้ชอบตัวมันอย่างนี้แหละตัวมันมึนๆนี่แหละ มันจะได้อยู่ได้นาน
นะ <laughs> ตัวนี้ก็เริ่มดิ้นแล้วพ่อทีนี้เริ่มดิ้นแล้วทีนี้มึนเหมือนกันแล้วทีนี้
ตัวไหนไม่มึนไม่เอา
เดี๋ยวตัวนี้ก็มึนแล้วตัวนี้
เดี๋ยวก็เจอสองตัวละ
เอายังไง เอาให้อีก โอกาสอีกครั้งเดียวผมจะขึ้นรถแล้ว
เอาไปเลย
มั่นใจนะ
มันก็มันเริ่มละ
ดูตัวหน่อยนกตัวนี้ดูดิเหลืองอลาม
เหลืองก็เหลืองเหลือง
แน่นตูดแต่ว่าเสียดายว่าตูดหลวมไปหน่อย
แน่น มันเล่นโดดมันเล่นบ่อย
ฮะ <laughs> ได้ละ ชอบจะจับตูดดูตูดอยู่ไม่ใช่หรอว่า
ไม่ได้จับนานแล้วตั้งสงกรานต์มา
โอ้ไม่ได้จับได้แล้ว
แต่สงกรานต์ไม่ได้จับมานานแล้ว
โอ้ ย เอายังมีสิทธิ์อยู่นะครับยังมีสิทธิ์อยู่หนึ่งครั้ง
จับ
เอาดูดีๆสิตามสูตรหน่อยสิเล่นนกมาตั้ง
โอ้ยมันก็เล่นด้วยมันชอบเหมือนกันแหละจะเอาไปใครก็เอาตัวนี้เอาตัวนี้แหละ
ใช่เหรอ
ถ้าไม่เอาไปก็ว่าวันนี้ทั้งสองตัวนี่แหละ
ตัวนั้นแหละตัวเมีย <laughs> ตัวผู้อยู่นี่เขาผูกขาไว้อยู่เขากลัวหลง
ตัวเมีย ก็ตัวเมียนั่นแหละ เขาจะให้กี่ตัวพูดจริงๆเพราะ
ไปใจตัวนั้นแหละตัวเมียตัวนี้แหละตัวผู้อ่ะเห็นไหมน่ะเห็นที่เขาผูกขาไปไหม
ขาไว้ก็ผูกขาแหละ
เขาบอกว่าอาจารย์ ตัวที่ผูกขาเนี่ยกลัวมันแบบว่ามันสับกันกับตัวเมียก็เลย เอาไปจับทำไม มันก็พังหมดสิโอ้ยตัวผู้ดิอันนั้นแหละตัวเมียน่ะ
มันทำอะไรตัวเมียให้ปล่อยไป
ฮะ เอาจะเอาไปเข้าคู่ผสมพันธุ์
เห็นแล้วไหม
เห็นไหมหางยาวสวยเฟี้ยว นะครับนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นปลอกขาไว้สีแดงนะเขาบอกไว้นี่ตัวนี่ ตัวผู้นะจะได้ไม่ นั่น หลงกันว่าอย่างนั้น เอายังไง
ตัวผู้นั่นแหละ
เนี่ยยังไงทีนี้ ตัวนั้นตัวเมียใช่ไหม
เมีย
ตัวนั้นตัวเมียโอเคทีนี้ให้โอกาสเปลี่ยน
จะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ฮะ
ก็เปลี่ยน
ไม่ต้องจับแล้วเอาเดี๋ยวจะเอาไปไล่ใส่แล้วตัวนี้
เอาโอเค
เดี๋ยวจะเอาไปคืนให้
โอเค
เนาะ
เอาปิด เก็บ
เอาสรุปเดี๋ยวตัวนี้ทีนี้ ตัวนี้ตัวเมียทีนี้สรุปแล้วก็คือจับทั้งคู่แล้วทีนี้
ตัวนี้แหละมั้ง
ฮะ
ตัวนี้
มันยังไงตัวมันถึงได้บอกว่าตัวเมีย
ตัวเล็ก
มันตัวเล็ก
จับไม่
ไปจับทำไมอีก
จับยังไม่รู้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะ
ฮะ
เมียมัน
เขาฝากให้ตัวเดียวนะครับผมก็จะไปวิเคราะห์ไงถ้าให้พ่อบัตรหมดก็ไม่รู้ว่า จะวิเคราะห์ยังไง ฮะอะไรรูปหลังทำไม <laughs> รูปหัวด้วยสิ สูตรไหนอีกสูตรไหนอีกสูตรรูปหลังเหรอโอ้จับดูครับดูครับโอ้จับดูหลัง ดูหาไข่หลังเหรอว่า
ไข่หลัง ไม่ไข่หลัง
สูตรไหนดิสูตรไหนเอาดูดีๆดูดีๆนั่นเห็นไหมตัวเมียมาเอา นั่นตัวเมียมามันคูเลยเห็นไหมนะ เอายังไงดี
ถูกแล้ว
ฮะ
เอาเจ็บ
สรุป
เอานี่แหละไป
เอาตัวนี้ ที่เป็นตัวเมียนี่เนาะ เอา
เนี่ยใส่ดอกไม้มาแล้ววุ่นวายวุ่นวาย มันก็พอกันละเจ๊ซิ่ง
นี่นะครับผมสูตรของการดูนกไม่ชัวร์ครับ
ปวดหัว
มันก็จะเกิดการลังเลอย่างนี้แหละ
ปวดหัวมันคือกันแม่มันนะ
ผมทดลองวิชานะครับผม
แม่หรอกไป
เอาโอเคเนาะพลาดเป็นพลาดเนาะพลาดเป็นพลาดนะครับผม
ป้าก็อยู่นี่แหละ
เดี๋ยว ผมจะซื้อไอ้ถาดรองไข่มาให้นะว่าเอาไว้ขายไข่กิน
เพาะไข่อย่างเดียว
เอาโอเคครับ
เพาะไข่เลย
ก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคย
เพาะไข่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อใช้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้อง
ฝากจะโลกไม่ให้
อีกเช่นเคยนะครับ
ฝาก
ผมเป็นหุ้นส่วนนะพ่อนะขายไข่เนาะ
ครับ ขายไข่
ขาย
นก
ไข่นกเนาะ
ไข่นกไม่ใช่นกกระทาเป็นนกเขา
เอาไปก่อนครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขายไข่นกทา
โอ้
ไปเมื่อนี้
ครับสรุปนะครับสรุปอีกรอบนึงอย่าเพิ่งจบนะครับก็คือให้พ่อผัด ทั้งสองเลยเอาพ่อเนาะ
ไปผ่านไม่ได้หรอกจะมาแล้ว
ฮะ มันผ่านไม่ได้ โอเคครับพี่น้องครับให้แกทั้งสองตัวเลยนะครับผม
แกก็มา
ฝากวิเคราะห์ด้วยนะครับ ฮะเดี๋ยวฝากวิเคราะห์หรือฝากทรมาน
นี่มานี่ ฝากตัวมาเลยนี่นะ
โอ้ย